คุณลูก
ร้านนี้มีชื่อว่าสุดซอยคอยนาน เอ๊ะ ทำไมชื่อร้านนี้ล่ะ นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
ให้เดานะว่าร้านเนี่ยคงจะอยู่แบบว่าสุดซอยอ่ะก็เลยแบบว่าเดินเข้าไปมันใช้เวลานานแน่ๆอันนี้เดาไว้ก่อนนะ
ทำไมอ่ะ ผิดจ้ะเฉลยเลยปะล่ะ
ไม่ต้อง
จะเฉลยอ่ะอยากเฉลย
ไม่เอายังไม่อยากฟังเฉลยอยากฟังก่อนว่าร้านนี้มาอย่างไร
ไม่ได้ อ่ะ ก็ได้ <laughs> เป็นเด็กกตัญญูค่ะต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะคะร้านนี้มีชื่อว่าสุดซอยคอยนานค่ะเป็นร้านส้มตำอยู่ชานเมืองจันทบุรีชื่อร้านเนี่ยก็ฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะแต่อาหารของเขาเนี่ยแต่ละเมนูนะคะ
ครับ
ขึ้นชื่อเรื่องความแซ่บแล้วก็ความอร่อยมากๆเลย
อืม
เมนูเด็ดที่ต้องยกให้เลยที่ใครๆก็บอกว่าต้องสั่งมาร้านนี้คือเด็ดมากๆเลยก็คือแซลมอนจะเอาไปทำอะไรก็อร่อยอย่างเช่นสามสหายแบบนี้นะคะที่รวมเอาหอยนางรมเนื้อหวานแล้วก็แซลมอนชิ้นโตๆหอยโตๆแบบนี้เลยแล้วก็กุ้งสดตัวใหญ่นะคะไว้ในจานเดียวกันส่วนใครที่ชอบเมนูตำอีสานก็ต้องไม่พลาดอีกเช่นกันนะ
อืม อืม จ้ะ
ร้านนี้เขาก็บอกว่าโอ้โหขอแนะนำเลยนะคะร้านนี้เนี่ยเด็ด สารตีมากเลยค่ะที่ต้องไม่พลาดเลยนะคะก็คือ
ฮะ
หมูตกครกค่ะ
อืม
ต่อด้วยต้มแซ่บกระดูกอ่อนที่เขาใช้กระดูกอ่อนใบพายกินกรุบเคี้ยวกรอบโอ้โหซดน้ำชื่นใจมากเลยหรือจะเป็นไก่ทอดไก่ย่างนะคะร้านนี้เขามีหมดเลย
ค่ะ
คุณอภิญญานะคะเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าว่าอุ๊ยเปิดร้านมานานกว่า3 ปีแล้วนะคะใช้วัตถุดิบสดใหม่เลยจากชาวประมงพื้นบ้านนอกจากสดแล้วขอบอกว่าที่สำคัญคือต้องใหญ่ด้วยค่ะคุณพ่อขาอ่ะฟังชื่อร้านสงสัยละสิสงสัยไหมถามหน่อย
ใช่ ใช่สงสัยมากๆเลยทำไมต้องสุดซอยแล้วคอยนานเพราะว่าร้านคุณอยู่ลึกใช่ไหมครับ
ถามหน่อยมะ ใช่ ผิดค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องรอนานก็เลยตั้งชื่อให้แต่เขาบอกว่า
เอ้า
เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะร้านเนี้ย
นี่เขายอมรับเลยเหรอว่าเขาต้องลูกค้าต้องไปยืนรอนานๆน่ะ
ถูกต้องสมัยก่อนคือเขาทำคนเดียวไงลูกค้าก็เลยรอนานค่ะคุณพ่อ
แล้วสมัยปัจจุบันล่ะ
สมัยปัจจุบันไม่ต้องรอนานขนาดนั้นละจ้ะตอนนี้นะจ๊ะ
ครับ
รับประกันไม่ต้องรอนานเหมือนเดิมแล้วเพราะอะไรมีลูกน้องคอยช่วยละค่ะไม่ตอนนี้คอยไม่นานแล้วแต่ว่าอยากตั้งให้แบบว่าเป็นจุดขายของเขานะเพราะว่าคนเยอะจริงๆร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันดีกว่านะคะ
อ่า อ่า ครับ
ก็คือมันมาสุดซอย แล้วเมื่อก่อนคือทำคนเดียว เวลาลูกค้ามาเยอะๆ มันก็ต้องรอกันนิดนึง แต่ตอนนี้ไม่นานเหมือนที่คิดแล้วค่ะ
เมนูเด็ดของทางร้านมีอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายเมนูนะ ส่วนมากจะเป็นพื้นบ้าน ส่วนมากจะเป็นอาหารพื้นบ้าน แล้วก็แซลมอนที่จะสด เพราะจะมาแล่เอง สั่งเป็นตัวแล้วก็จะมาแล่เอง ส่วนมากที่ขายดีที่สุดจะเป็นเมนูแซลมอน
ชอบคุณอภิญญานางตรงไปตรงมาดีนะ
นี่ค่ะ ใช
ก็เมื่อ่ก่อนนะมันคอยนานจริงๆอ่ะเพราะทำคนเดียวอ่ะแต่ตอนนี้ล่ะครับไม่เปลี่ยนชื่อร้านเหรอว่าสุดซอยไม่คอยนาน
ถูกต้อง นี่ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรอย่างนี้นะ เออ
จริงๆแล้วคุณอภิญญานะคะแอบขิงเบาๆแต่ว่าเพราะว่าร้านอาหารเขาอร่อยไงเขาเลยต้องตั้งชื่อร้านนี้เพราะว่าโอ้โหอาหารเขาจัดเต็มลูกค้าคนแน่นร้าน
ว่า อืม ใช่ถึงจะคอยนานยังไงก็ต้องคอยเพราะอร่อย
แต่ตอนนี้เขา ถูกต้องแต่ตอนนี้ขอบอกเลยนะคะ ไม่คอยนานแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามีลูกน้องคอยช่วยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากชิมนะ แวะไปได้เลยนะคะ ร้านสุดซอยคอยนาน อยู่ในซอยเกาะลอยนะคะตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีนะจ๊ะ
นะครับไปอุดหนุนกันนะน่ากินหมดเลยทุกเมนูเลยนะครับ
เป็นแบบนี้ ถูกต้อง
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง